เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
อีกแค่เพียงสามวันนะคะกับการเปิดประชุมสภาสมัยนิติบัญญัติก็จะเริ่มต้นขึ้นซึ่งเป็นช่วงที่ระบบการทำงานของสภาจะถูกตีกรอบให้พิจารณาในเรื่องของกฎหมายเป็นหลัก และด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายจับจ้องชนิดตาไม่กระพริบค่ะว่ารัฐบาลจะมีการผลักดันเกี่ยวกับกฎหมายเพื่อช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่ แม้ว่าก่อนหน้านี้มติที่ประชุมพรรคเพื่อไทยจะประกาศชัดเจนนะคะว่าจะมีการชะลอการแก้ไขพระราชบัญญัติจัดระเบียบกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไปก่อนโดยจะยังไม่มีการนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาสมัยนี้ แต่กับท่าทีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่ประกาศเดินหน้าพร้อมกับเปลี่ยนชื่อพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเป็นพระราชบัญญัติปรองดองจึงไม่อาจรับประกันได้ว่ารัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยจะเดินหมากอย่างไรกันแน่ในช่วงการเปิดสภาสมัยนิติบัญญัติ
ส่วนประเด็นที่มีการจะประชุม สภาสมัยสามัญนิติบัญญัตินะครับที่จะ มีการประชุมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั้นทาง พรรคเองนะครับก็ได้รับคำแนะนำจากฝ่ายกฎหมายว่ากรณีที่ยังมีการทำเรื่อง งบประมาณรวมทั้งการทำเรื่องนโยบายในการฟื้นฟูอยู่ขณะนี้ เรื่องที่จะเสนอกฎข้อกฎหมายในไม่ว่าจะเป็นการเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ดี รวมถึงการจะแก้เรื่องพรบกลาโหมก็ดีรวมถึงการจะ เสนอกฎหมายพรบนิรโทษกรรมก็ดีขอให้มีการ เอาไว้ก่อนขอศึกษาเอาไว้ก่อนนะครับขอประชุมนัดหน้าจึงจะมีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการนำเสนอกฎหมายใดๆที่จะเข้าสู่สภาในสมัยสามัญนิติบัญญัตินะครับเพราะขณะนี้ทางกฎหมายก็บอกกำลังชี้แจงว่ากำลังดำเนินการที่จะมีการนำเสนอกฎหมายเข้ามาเพื่อเกิดความรอบคอบนะครับ ส่วน
และก็เป็นไปอย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะคะโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานายพร้อมพงษ์กล่าวว่าในวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคมพรรคเพื่อไทยจะมีการประชุมพรรคเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจในข้อกฎหมายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะเสนอเข้าสู่สภาสมัยนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีจุดอ่อนเพราะมาจากการทำรัฐประหารเผด็จการอำนาจไม่ได้มาจากประชาชนซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะยึดแนวทางของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นหลัก พร้อมกับจะมีการหารือในเรื่องของการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรขึ้นมาจากการร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรสามนี้ต้องมาจากประชาชนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยตัวแทนนักวิชาการและเอกชนเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นไปโดยประชาชนเพื่อประชาชนและเป็นไปตามที่พรรคได้หาเสียงเอาไว้ นอกจากนี้ยังได้วางโครงสร้างในอนาคตเพื่อกำหนดทิศทางของประเทศโดยคาดว่าจะเดินหน้าได้หลังปีใหม่ ยืนยันว่าการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ไม่ได้แก้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เรียกว่าชัดเจนแล้วนะคะว่าสมัยประชุมนิติบัญญัติในอีกสามวันข้างหน้านี้พรรคเพื่อไทยจะมีการผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน ซึ่งท่าทีดังกล่าวนี้สอดรับกับการออกมากดดันรัฐบาลของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ที่เพิ่งแถลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่า นับจากนี้บรรยากาศทางการเมืองจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองยังไม่นิ่งเห็นได้จากมีความพยายามวางระเบิดในสถานที่ต่างๆเพื่อแสดงให้เห็นถึงการสั่งสอนให้เกิดความเกรงกลัว สำหรับนปช.การเคลื่อนไหวในระยะต่อไปจะมุ่งเน้นให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนที่พรรคเพื่อไทยจะให้ชะลอแก้แก้รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติกลาโหมพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไว้ก่อนนั้นนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.กล่าวว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีหลายช่องทางทั้งจากพรรคการเมืองและรัฐบาล แต่ในฐานะภาคประชาชนต้องการที่จะให้มีการแก้ไขเร็วที่สุด
สร้างกลุ่มอำเภอใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรเขตเลือกตั้งใหม่
เมื่อเราตัดสินใจว่าเราต้องยกเลิกรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ ตั้งแต่เราก่อตั้งองค์กรนปช.และมาถึงบัดนี้ เราบรรลุเป้าหมายเป็นขั้นๆแล้วเราต้องเดินหน้าต่อ นะคะ เราต้องเดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นในขณะพี่น้องขณะนี้พี่น้องในหลายจังหวัดเริ่มโทรศัพท์มาแล้ว ขอ ลงชื่อ เพื่อ แก้รัฐธรรมนูญใหม่ นะคะแต่ว่าในเรื่องนี้เรามีทางทำได้หลายทาง แต่เราจะทำคู่ขนานกันไป พรรคเพื่อไทยรัฐสภาจะทำอย่างไรก็ ก็ทำเพราะว่าแกนนำเราส่วนหนึ่งก็เข้าไปทำหน้าที่ในขานั้นแต่นปช.ก็จำเป็นต้องเดินหน้าตามนโยบายและเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเราใช่เปล่าคะ คือใครทำไม่ทำไม่รู้ทำช้าทำเร็วไม่รู้แต่เราต้องทำแน่ๆใช่ไหมคะ
และไม่เท่านั้นจากการเปิดเผยของนายแพทย์เหวงโตจิราการสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำกลุ่มนปช.ยังทำให้ทราบว่าร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวอาจมีการตระเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยได้เขียนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรจำนวนประมาณ เก้าสิบ คน ประกอบด้วยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนและจากผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนประมาณ ยี่สิบ คน เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะส่งเรื่องให้รัฐบาลซึ่งมีนโยบายในการเป็นเจ้าภาพในการแก้รัฐธรรมนูญและเชื่อว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในต้นปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า และเมื่อได้สสรทั้ง เก้าสิบ คนเป็นที่เรียบร้อยจะลงพื้นที่ไปสอบถามประชาชนว่าต้องการรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อนำมาเป็นต้นแบบ โดยการแก้ไขเรื่องใดๆนั้นเป็นหน้าที่ของสสรโดยจะไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองหรือการกดดันจากฝ่ายใดๆทั้งสิ้น และเชื่อว่าสสรจะใช้เวลาทำงานกันประมาณหนึ่งปีคาดว่าประชาชนจะได้ลงประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในระบอบประชาธิปไตยนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถทำได้หากวางอยู่บนพื้นฐานเพื่อพัฒนาการทำงานและข้อบังคับต่างๆให้มีความเหมาะสมกับโลกในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ที่หลายฝ่ายเป็นห่วงก็คือการเปิดช่องแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมการสำหรับการช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ประเด็นสำคัญอยู่ที่มาตรา สามร้อยเก้า ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติว่า บรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถือว่าการนั้นและการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ นั่นหมายความว่ามาตรา สามร้อยเก้า ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้ให้การรับรองคำสั่งหรือกฎหมายใดๆรวมทั้งการกระทำใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้ถือว่าคำสั่งหรือกฎหมายรวมทั้งการกระทำนั้นๆชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นหากมีการยกเลิกมาตรานี้ก็เท่ากับว่าคำสั่งหรือกฎหมายรวมทั้งการกระทำใดๆของคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถือเป็นโมฆะหรือไม่ ซึ่งก็เท่ากับการลบล้างฟอกโทษความผิดทั้งหมดของพันตำรวจโททักษิณเนื่องจากคดีส่วนใหญ่เริ่มต้นมาจากการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือคตส ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังการทำรัฐประหาร อย่างไรก็ตามอาจารย์คมสันโพคงอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกล่าวถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สามร้อยเก้า ว่าไม่สามารถที่จะลบล้างความผิดให้กับพันตำรวจโททักษิณได้เพราะมาตรา สามร้อยเก้า เป็นเพียงการรับรองความชอบธรรมแต่ยอมรับว่ามาตรา สามร้อยเก้า ยังคงมีปัญหาในประเด็นที่มีการรับรองผลในอนาคต ดังนั้นประเด็นนี้นักกฎหมายจึงมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป และที่ต้องพิจารณากันเป็นพิเศษกับการเปิดประเด็นของกลุ่มนิติราษฎร์นำโดยอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์หัวหน้าภาควิชากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปยังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ดูสอดคล้องกับข้อควรพิจารณาของมาตรา สามร้อยเก้า อยู่ไม่น้อย ประเด็นที่หนึ่งผลพวงของรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการกระทำผิดกฎหมายทำลายนิติรัฐ ประชาธิปไตยและยังเป็นต้นเหตุปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันจึงเสนอให้ลบล้างผลพวงของรัฐประหารโดยให้ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลรัฐประหารเสียเปล่า ไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีผลทางกฎหมายครอบคลุมดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ประกาศรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการกระทำใดๆที่มุ่งผลทางกฎหมายของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งจุดสอง รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาตรา สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด ให้เสียเปล่าและถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นไม่มีผลทางกฎหมาย หนึ่งจุดสาม คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่อาศัยอำนาจตามคปค.และมีผลต่อเนื่องรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเฉพาะคำวินิจฉัยของคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและประกาศให้เรื่องเริ่มเรื่องโดยคตส.ยุติลง ปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวทางเปิดเหล่านี้ล้วนนำไปสู่การปลดพันธนาการหรือคดีที่เหลืออยู่ของพันตำรวจโททักษิณได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเริ่มนับหนึ่งในช่วงของการเปิดประชุมสภาสมัยนิติบัญญัติในอีกสามวันข้างหน้านี้จึงเป็นอะไรที่จะต้องลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะนำพาสถานการณ์ของบ้านเมืองไปสู่ทิศทางใด ทั้งนี้นะคะสำหรับความหมายของการประชุมสภาสมัยนิติบัญญัติก็คือรัฐสภาจะดำเนินการประชุมได้เฉพาะกรณีที่บัญญัติไว้ในหมวดสองพระมหากษัตริย์หรือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างพระราชบัญญัติการอนุมัติพระราชกำหนด การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงครามการรับฟังคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาการเลือกหรือการให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งการตั้งกระทู้ถามและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ รวมทั้งไม่ให้มีการเสนอบัญญัติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ การที่กำหนดห้ามไว้เช่นนี้ก็เนื่องมาจากไม่ประสงค์ที่จะให้มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกันทุกสมัยประชุมหรือมีการพิจารณายติต่างๆจนไม่มีเวลาที่จะพิจารณาร่างกฎหมาย อย่างไรก็ตามข้อห้ามดังกล่าวมิได้ห้ามไว้อย่างเด็ดขาดหากมีความจำเป็นรัฐสภาจะมีมติให้พิจารณาเรื่องอื่นด้วยคะแนนเสียงที่มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาให้พิจารณาเรื่องอื่นใดก็ได้ วันเริ่มสมัยประชุมสภานิติบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้กำหนดในกรณีที่การเริ่มประชุมครั้งแรกมีเวลาจนถึงสิ้นปีปฏิทินไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันจะไม่มีการประชุมสามัญนิติบัญญัติสำหรับปีนั้นก็ได้ สมัยประชุมสามัญนิติบัญญัตินี้มีเจตนารมณ์เพื่อเป็นสมัยประชุมที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะรัฐมนตรีสามารถทุ่มเทและอุทิศเวลาให้กับการทำงานด้านนิติบัญญัติโดยไม่ต้องมัวกังวลหรือถูกแรงกดดันจากปัจจัยหรือประเด็นทางการเมืองมากจนเกินไปค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันอาทิตย์วันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะดิฉันชัชดาพรศรีอุดรและทีมงานรายการลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ